สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาคำพิพากษาคดีปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ผู้นำท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย กรณีที่จ้างบุตรของตนเองเข้าไปทำงาน จะต้องพ้นจากตำแหน่งทุกกรณีหรือไม่ เราลองมาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองในเรื่องนี้กันนะครับ ในคดีนี้นะครับ เป็นเรื่องของ ผู้ฟ้องคดี ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งได้ถูกนายอำเภอเนี่ยวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง อันเนื่องมาจากมีผู้ร้องเรียนว่ามีส่วนได้เสียในการทำสัญญาจ้างบุตรชาย เข้าไปเป็นพนักงานของอบต.เพื่อที่จะทำหน้าที่ขับรถแบ็คโฮ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเห็นว่าตนทำเพื่อประโยชน์ของทางราชการ แล้วก็ไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆ จึงได้ยื่นฟ้องนายอำเภอต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งที่ให้พ้นจากตำแหน่ง เรื่องดังกล่าวเนี่ยจึงเข้าสู่การพิจารณาให้ความเป็นธรรมของศาลปกครอง ประเด็นปัญหาของคดีนี้เนี่ยก็คือผู้ฟ้องคดีเนี่ยถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยทางอ้อม ในสัญญาจ้างเหมาบริการบุตรชายของตนให้ขับรถแบ็คโฮขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือไม่ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัย ความว่าการทำสัญญาจ้างที่พิพาทนั้น เกิดจากพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลดังกล่าวเนี่ย ประสบปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้ง และผักตบชวาเนี่ยเต็มลำคลอง อำเภอจึงได้มอบรถแบ็คโฮหนึ่งคัน เพื่อใช้แก้ปัญหา แต่ว่าทางอำเภอเนี่ย ไม่ได้จัดส่งพนักงานขับรถมาด้วย และพนักงานขับรถคนเดิมของอบต.ก็ได้ลาออกไป ถึงแม้อบต.เนี่ย จะได้มีการประกาศรับสมัครแล้ว แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดมาสมัคร ซึ่งต่อมาเนี่ยในการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาและรองประธานสภา ก็ได้เสนอให้จ้างบุตรของผู้ฟ้องคดีก็คือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นผู้ขับรถแบ็คโฮ เพราะเห็นว่าสามารถที่จะขับรถแบ็คโฮบนพื้นดินและบนโป๊ะเพื่อทำงานในคลองได้ และก็ยังสามารถที่จะซ่อมบำรุงรถได้เป็นอย่างดีด้วย แม้จะไม่ปรากฏมตินะครับ ไม่ปรากฏว่ามติที่ประชุมสภาเนี่ยได้อนุมัติให้จ้างบุตรของผู้ฟ้องคดี โดยเฉพาะเจาะจงก็ตาม แต่การที่ได้เห็นชอบให้จ้างแรงงานคนเพื่อ ทำการกำจัดวัชพืชในลำคลอง ย่อมแสดงให้เห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาวัชพืชโดยเร่งด่วน และนอกจากนี้เนี่ยในขณะที่ทำสัญญานั้นบุตรชายของ ผู้ฟ้องคดีก็คือนายกอบต.เนี่ย เป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ย่อมพ้นจากภาวะผู้เยาว์ และอำนาจปกครองของผู้ฟ้องคดี จึงไม่มีหน้าที่ใดๆ ที่ผู้ฟ้องคดีหรือนายกอบต.จะต้องไปอุปการะเลี้ยงดูบุตรชายตามกฎหมายอีก และแม้ว่าบุตรจะมีหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดา แต่จากการสอบสวนของคณะกรรมการ ที่ได้รับแต่งตั้งให้ตรวจสอบข้อร้องเรียน ก็ไม่ปรากฏว่าบุตรชายเนี่ย ได้นำรายได้จากค่าจ้างไปอุปการะ เลี้ยงดูผู้ฟ้องคดีก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่อย่างใด เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต่างดูแลตัวเองได้และไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน การที่ผู้ฟ้องคดีทำสัญญาจ้างเหมาบริการบุตรชายซึ่งจบการศึกษาระดับปวช.ด้านก่อสร้าง ให้ขับรถแบ็คโฮในอัตราเดือนละ เก้าพัน บาท ซึ่งเป็นค่าจ้างในอัตราต่ำกว่าอาชีพเดิมที่เป็นช่างประจำ อยู่ที่อู่ของเอกชน ประกอบกับอบต.เนี่ย มีค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรจะเกินกว่าร้อยละสี่สิบของงบประมาณรายจ่าย จึงจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการจ้างเหมาบริการเพื่อประหยัดงบประมาณ เมื่อผู้ฟ้องคดี ก็คือนายกอบต.เนี่ย ไม่ได้รับประโยชน์โดยทางตรงหรือทางอ้อมจากการทำสัญญาดังกล่าว หรือได้รับประโยชน์ใดๆอันมากไปกว่าประโยชน์ที่ประชาชนในพื้นที่จะพึงได้รับ การทำสัญญาพิพาทจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมเป็นสำคัญ และประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการกำจัดวัชพืช ซึ่งจำเป็นจะต้องทำโดยเร่งด่วน แต่ว่าอบต.ไม่มีพนักงานขับรถแมคโฮในเวลานั้น จึงฟังได้ว่าเป็นการกระทำไปเพื่อประโยชน์ของผู้ฟ้องคดีโดยเฉพาะเจาะจง ผู้ฟ้องคดี จึงไม่ถือเป็นผู้มีส่วนได้เสีย โดยทางตรงหรือทางอ้อม ในสัญญาที่อบต.เป็นคู่สัญญา ตามมาตรา หกสิบสี่ทับสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ศาลจึงพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่ง คำวินิจฉัยของนายอำเภอ ที่ให้ผู้ฟ้องคดีก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยพ้นจากตำแหน่ง นะครับก็คือให้เพิกถอนคำวินิจฉัยนั้นนะครับ โดยให้มีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่ได้มีคำวินิจฉัยรวมทั้งมีข้อสังเกตเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาว่าให้ผู้ฟ้องคดีคืนสิทธิประโยชน์อันพึงอันพึงมีพึงได้ตามกฎหมายในระหว่างที่ให้พ้นจากตำแหน่งแก่ผู้ฟ้องคดีต่อไปนะครับตรงนี้เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อร หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้น ศาลเนี่ยเพิกถอนคำวินิจฉัยของนายอำเภอจึงทำให้ นายกอบตเนี่ยไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งนะครับแล้วก็คืนสิทธิ์ต่างๆให้ นะครับและก็มีผลย้อนหลัง นะครับมีผลย้อนหลังกลับไปด้วยนะครับนับตั้งแต่วันที่นายอำเภอวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า กฎหมายสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีข้อกำหนด ห้ามมิให้ ผู้บริหารท้องถิ่นก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไปถึงรองนายกเลขานุการนายกเนี่ยเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาหรือกิจการที่ได้กระทำกับองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น หรือที่กระทำให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น นะครับก็หมายถึงทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลที่ตนเองดำรงตำแหน่งอยู่และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นนะครับก็คือไม่ใช่อบต.ที่ตนเองอยู่นะครับ ทั้งเทศบาลอบจอบต.อื่นก็ตาม โดยมีพฤติการแสดงให้เห็นว่าเป็นการต่างตอบแทนหรือเอื้อประโยชน์ส่วนตนระหว่างกัน ซึ่งการพิจารณาความจำ ความเป็นผู้มีส่วนได้เสียดังกล่าวเนี่ย จะพิจารณาจากข้อเท็จจริงในกรณีนั้นๆว่าผู้นั้นเนี่ยได้รับประโยชน์ทางตรงหรือทางอ้อมจากการทำสัญญาหรือไม่ โดยมิได้พิจารณาแต่เพียงสถานะความสัมพันธ์ของคู่สัญญาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นศาลเนี่ยก็จะพิจารณาว่าได้รับประโยชน์ทางตรงทางอ้อมหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ได้เน้นเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งนี้เนี่ยเคยมีกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นจ้างบุตรชายของตนเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในกะกลางคืนกลางคืนซึ่งศาลปกครองวินิจฉัยว่าถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาและต้องพ้นจากตำแหน่งนะครับ เนื่องจากว่าสามารถบริหารจัดการได้โดยใช้บุคลากรที่มีอยู่จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจ้างเพิ่ม การทำสัญญาจ้างบุตรชายจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์สาธารณะ นะครับ ท่านที่สนใจนะครับท่านก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ สามสี่เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นนะครับการที่ผู้บริหารท้องถิ่นทำสัญญากับบุคคลในครอบครัวไม่ถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาที่ต้องพ้นจากตำแหน่งในทุกกรณีนะครับ เขาก็ดูเป็นกรณีไปนะครับแต่เพื่อป้องกันปัญหาข้อร้องเรียน และการที่อาจจะต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยนะครับ ศาลก็แนะนำว่า ให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับการการที่จะจ้างบุคคลในครอบครัวเนี่ยมาเป็นคู่สัญญาให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ